บุญมหาสังฆทานคือกันนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ ทั่วพัทยาจันทมานะครับกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นตอนซ่อนพี่น้องเช่า ส่วนหนึ่งก็เอาไปของไปให้ก็ได้นะครับเนาะ เพิ่นกาทีมงานท่านนายกที่ตำบลสว่าง นะครับท่านเลขาสำรวย มีความเป็นปึกเป็นแผ่นสี่สิบห้านาที ก็มาถึงแล้วคือกันนะครับ ทางสมาชิกสภาจันทมาพี่น้องเฮา ใกล้แล้วนะครับเนาะ บันทึกเพียงมาล้างมือ บันทึกเพียง เพื่ออะไรครับเตรียมให้รับนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อคุณยายใส่หน่อย ครับ ร่วมกันกับพี่บูลสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ พักผ่อนค่อยเวลาอีกไม่โดนครับพี่น้องนะครับ ตามที่เคยปฏิบัติทุกวันทุกวันมา
เออว่าหันกับพ่อดีแล้วแสงธรรมชาติ เออแต่ว่ากำหนดเออให้ว่า เอาตาออกตา เอออาดูแลให้ทั่วถึง เออพอออกเข้า เออท่องเทศผู้ใหญ่บ้านมาแค่กับหลวงข้าบุญตามอัธยาศัยเด้ออย่าโยมเด้อ เออเขา นิมิต พูดพูดเดินเดินย้ายไปย้ายออก ว่าเดินว่าอะไร ควร เออเวลาพระเจ้า
ช่วงนี้นะครับพี่น้องเฮากายังมีทยอยเป็นตอนซ่อนกับพี่กับน้อง เป็นตอนซ่อนบุญบารมี มาจากหลายมุมบนสว่างโดยเฉพาะเขตหนึ่ง เขตการบริการกับพี่กับน้องโดย ผู้นำฝ่ายบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับคือ ท่านนายกเทศมนตรี ฝ่ายมคณายกสท ซ่อนพี่ซ่อนน้องห้ามือนะครับเต็มวัดเลยพี่น้องเลย ท่านเจ้าหน้าที่
ในนี้จากวัน ที่ที่ผม ต้น พระ รัตนตรัย มี อิมินา ภิปูชยา ใส่สวาสิ่งไม่อยู่สุขเดียว จะไม่เปลี่ยนไม่เว้นจากความเป็นจึงจะร่าเริงแจ่มใส จะเป็นว่าจะมหาสมุทรคือนิพพานพร้อมกัน มาอย่างพันเต อิจาสีลานิยา
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมสัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะเอ วัง โอ นะยิโก ปัจจตัง ทิตัพโพ วิญญู ยาเกตังเม ขารังพุทธัง รัสเส นาสิตวา โน ตันเตชะสาภวันตันติ ทเวทินาสิตวา วัตุเตชยมังหารานินารา กัสังฆา กิจากาวสัมภุเสตวาโลสิตวันเต อนุตตรังสิวะ จิจายตุภวจตันเต ภวตุเตชยมังหารานิ พุทธังปัญญา ปโสมะเส ภวตุเตชยมังหารานิ
นิ ภัตตานิ
ปฏิคันหาตุ อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลาย
และความสุข แก่
สาธุ เออเอา เอาเรื่องกรวดน้ำเข้ามาเด้อญาติโยมตำบลสว่างชาวตำบลโขลง เออผู้เรนตุสังฆา ริวา ตุสัพพะโรโค สัตุมา มีอายุ มหา